ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีมคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก อ่า วันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูครับ
อ่า โอเคนะครับ ก็เขาเข้ารอในเกมแล้วก็ เดี๋ยวผมเข้าตามไปนะครับ อ่า นี่ครับคนนี้นะครับ แต่ว่า skin มันซ้ำกันนะครับ มัน bug นะครับ คนอื่นจะเห็นอย่าง
ของผมเป็นสตีฟอะ
ใช่ แต่ว่าผมผมผมเห็นเป็นคุณเป็น skin เดียวกับผมนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟเดิมกันนะครับ ก็ถ้า lag หรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า โอ้ย lag lag เลย ก็ถ่ายแป๊บเดียวนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องทำอย่างอื่นต่อ โอ้ย โอ้ยเซิร์ฟเวอร์ปิด โอ้ยเซิร์ฟปิดนะครับ ขออภัยด้วยเมื่อกี้มันหลุดออกมานะครับ ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ พอดีเซิร์ฟปิดนะครับ อ่า คุณภูครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ครับ
อ่า ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกชื่อห้องนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปสั้นไปหน่อยพอดีเซิร์ฟมันปิดเข้าไม่ได้ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บาย